สวัสดีครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่จะมาแชร์ประสบการณ์จากครูเฒ่าเว้าฟังนี่แหละครับนะก็คือในเรื่องของการเข้าตรวจสอบ ภายในนะครับประจำปีของ หน่วยงานต้นสังกัดนะครับของราชการนี่แหละ ก็มีอยู่อย่างหนึ่งครับที่เป็นเขาเรียกว่าถ้าฮู้บ่เบิดนี่ก็อาจจะ ต้องเดินทาง บ่อยครั้งหลายครั้งนะครับก็คือการไปธนาคารเพื่อขอหนังสือรับรอง ยอดเงินในบัญชีนะครับ เราทำหนังสือขอความอนุเคราะห์ไปอย่างเดียวไม่ได้นะครับเราต้องแนบ หลักฐาน นะครับก็คือ สำเนาบัตร ประจำตัวประชาชนนะครับเจ้าของบัญชีจะมี1 2หรือ3คนก็แนบไปด้วยที่สำคัญเลยคือ แบบฟอร์มของ เอกสาร นะครับขอหนังสือรับรองจากธนาคารอันนี้เราต้องมีไว้ในมือนะครับสำหรับ ทุกโรงเรียนหรือทุกหน่วยงานนะครับเพื่อที่จะเขียนแล้วก็แนบไปกับ หนังสือขอความอนุเคราะห์เพื่อไปถึงผู้จัดการธนาคารอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ
นี่คือแบบฟอร์มคำขอหนังสือรับรองยอดจากธนาคารอันนี้กรุงไทยนะครับ ของทางเรียนก็ มีอยู่2สาขานะครับรายละเอียดสำคัญครับแบบฟอร์มตัวนี้เราต้องไปขอมาก่อนนะครับเพื่อมาแนบกับหนังสือ ขอความอนุเคราะห์ของทางเรียนนะครับ กรอกรายละเอียดตัวสำคัญคือตรงที่เลขที่บัญชีนี่นะครับใช้แผ่นเดียวนะครับใช้แผ่นเดียวแล้วก็กรอกเลขที่บัญชีที่เราจะขอหนังสือรับรองให้กับเจ้าหน้าที่ธนาคารนะครับ ที่ผมทำไปนี่ผมแยกแผ่นมันก็เลยหลายแผ่นมี 2-3 แผ่น นะครับ เราใส่เลขที่บัญชีไปเลยนะครับแล้วก็ระบุ ว่ามีกี่เลขมีกี่บัญชีของเราที่เปิดกับธนาคาร สาขานั้นนะครับ แบบฟอร์มตัวนี้ต้องไปขอมาแล้วก็แนบไปนะครับ แนบพร้อมกับ นี่นะฮะลายเซ็น3คนก็คือคนที่มี รายชื่อใน การขอเบิกจ่าย ในบัญชีนั้นนะครับก็มี3คน ก็เอกสารที่แนบคือสำเนาบัตรประชาชนนะครับของ3คนนี้นะครับ และก็วันที่จะไปเอาเอกสารนั้นก็มอบอำนาจไปนะครับเอกสารตัวนี้ต้องยื่นก่อนอย่างน้อย 2-3 วันนะครับเพราะว่าถ้าธนาคารไหนสาขาไหนที่คนเยอะก็ จะนาน ส่วนสาขาอีกสาขาคือของมทสนี้รอรับได้เลยนะครับ เราต้องดูสาขาของธนาคารไทยครับว่ามีลูกค้าเยอะไหม แล้วบางโรงเรียนที่อยู่ไกลก็ไป 2-3 ครั้งจะเสียเวลานะครับเพราะแล้ว ขอนำความรู้ตรงนี้นะครับมาแชร์กันก็คือว่าเราต้องมีแบบฟอร์มตรงนี้แนบไปเลยนะครับ เมื่อเราแนบไปแล้วทางธนาคารก็จะ ออกหนังสือรับรองยอดเงินฝากของเรานะครับบัญชีเงินฝากของโรงเรียนเรามีกี่บัญชีเขาก็จะออกหนังสือรับรองให้เราประทับตา ทางธนาคารแล้วก็เอามา ให้ฝ่ายตรวจสอบภายใน ตรวจเช็คได้ว่า โอเคเงินในบัญชีของเรียนมีเท่านี้เท่านี้นี้นะครับ ครับบางตรวจสอบภายในบางองค์กรก็จะขอไป statement ด้วยแล้วก็มีอีกฉบับหนึ่งนะครับ ก็จะได้ 2 อย่างคือหนังสือรับรอง เงินในบัญชีกับ statement นะครับ บางหน่วยงานก็ใช้แค่ อย่างเดียวคือหนังสือรับรองเงินฝากคือตัวนี้นะครับ ก็มาแชร์กันให้ความรู้นะครับ เพราะว่าบางสถานศึกษาบางโรงก็อยู่ไกลธนาคารมากนะครับ ก็ไปกลับ 2 รอบ 3 รอบก็จะ ค่าน้ำมันก็จะ เปลืองนิดนึงนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเรารู้แล้วนะครับ มาแชร์ให้รู้แล้วนะครับ ว่าเราต้องมีหนังสือคำรับรองตัวนั้นแนบนะครับ แล้วเราก็ส่งไปพร้อมหนังสือความอนุเคราะห์ธนาคาร นะสาขาที่มีคนน้อยก็รอรับได้จากนั้นก็อีก 2-3 วันได้ครับผม ขอบคุณครับ